ครับเกี่ยวกับการทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะครับเดี๋ยวท่านก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเอ๊ะ ลงไปช่วยแล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้เราฟังนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับครูป้อมแนะนำ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญคุณโสภาสุจริตกุลนะคะ
วิทยากรเลยครับ
วันนี้จะมาพูดในเรื่องของประสบการณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดโควิดในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ เป็นคลัสเตอร์ในชุมชนต่างๆ แล้วก็การปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ขอเรียนเชิญคุณโสภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูป้อมได้ยินแม่ไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
โสภาสุจริตกุลนะคะ แม่น้องเสือนะคะ กรรมการสมาคมนะคะขอแนะนำตัวแค่นี้นะคะ
ครับ
ประสบการณ์ที่แม่เสือไปช่วยผู้ป่วยโควิดนะคะแม่เสือจะทำเองไม่ได้นะคะแม่เสือต้องประสานงานกับมูลนิธิโรงพยาบาล กับ โรงพยาบาลเครือข่ายของส่วนใหญ่จะของมงกุฎวัฒนะนะคะก็ ที่ญาติพี่น้องไปทำอยู่อะค่ะ ได้ยินไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
เพราะว่า ภาพมันหายค่ะแม่ครู
<laughs>
คนที่มาขอความช่วยเหลือนะคะแม่ครูค่ะมันต้องมีเอกสารพร้อมทั้งหมดนะคะ บัตรประชาชนชื่อที่อยู่เบอร์โทรก็ ผลตรวจที่เป็นบวกอะค่ะแม่เสือก็ส่งเข้าไปที่ศูนย์ส่วนกลาง ค่ะแล้วก็ ประมาณวันหรือ2วันนะศูนย์ส่วนกลางเขาก็ติดต่อไปค่ะ ในช่วงที่แม่เสือทำเนี่ยค่ะ มันยังไม่มีเตียงสนามนะคะ มันเป็นคลัสเตอร์แล้วก็ คนจะขอความช่วยเหลือเยอะ มีนายกก็ส่งมาประปรายเหมือนกันนะคะ ที่ประทับใจที่สุดก็คือช่วยน้องที่เป็นต่างชาติต่างภาษาแล้วก็เป็นชาวเขาเขาบอกเขาก็โทรมาว่า หนูเนี่ยค่ะหนูเป็นชาวเขาจะช่วยหนูได้ไหมแม่ก็เลยกับแม่เสือก็เลยบอกว่าช่วยทุกคนนะคะ ประเทศไหนชาติไหนช่วยหมดเพราะติดโควิดเราต้องรีบรักษาค่ะแล้วก็ โรงพยาบาลสนามต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นจากคลัสเตอร์ที่บางแคเกิดขึ้นทีหลังนะคะส่วนใหญ่จะ ส่งเป็นโรงพยาบาลมากกว่านะคะ พอผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลนะคะบางทีมันไม่ใช่สีเขียวแล้วค่ะช่วงก่อนที่แม่เสือไปทำนะที่ญาติพี่น้องไปทำกันมันเป็นสีเหลืองไปแล้วค่ะเพราะว่า ตรวจครั้งแรก ผลมันเป็นของแลบอะค่ะมันไม่ใช่เป็นของโรงพยาบาล เขาต้องรอเป็นของผลโรงพยาบาลจริงๆค่ะเป็น RT-PCR นะคะมันต้องชัดว่า ผู้ป่วยคนนี้ติดโควิดจริงๆเขาก็ ศูนย์ก็ส่งหรือ มูลนิธิก็ไปรับอะค่ะไปรับมารักษานะคะแม่ครูค่ะ ค่ะ แม่เสือช่วยเหลือมาตั้งแต่เดือนพฤษภาค่ะ พฤษภาคมนะคะแล้วก็ ช่วยเหลือมาเรื่อยๆต่อแล้วก็เดือนมิถุนามันเกิดคลัสเตอร์ที่โรงเรียนราชวินิตประถมบางแคนะคะ แม่อันนี้ตัวเองอะ คือ คือไม่ได้ใส่ชุดอะไรสักอย่างนะ PPE อะไรก็ไม่ไปก็ใส่แมส2ชั้นไปร่วมกับอาจารย์นะคะอาจารย์ผู้อำนวยการอาจารย์ประจำชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปช่วยผู้ป่วย มันเป็น ผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่เป็นเด็กพิเศษ เป็นออทิสติก ประมาณ4คนนะคะอยู่ในชุมชนนะคะ ครอบครัวเอามาติด การติดครั้งนี้นะคะถ้าติดในครอบครัวหนึ่งนะคะมันจะติดทั้งหมดนะคะ 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ติดคนเดียวเพราะว่ามันไวอะค่ะเชื้อตัวนี้มันไวเพราะว่า แม่ก็ขอ ประสานงานไปที่ราชานุกูลราชานุกูลก็ยังทำ โรงพยาบาลสนามไม่ได้ไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลสนามก็เสร็จตอนเดือนสิงหาคมมั้งคะประมาณวันที่10กว่า ก็ขอยาประสานงานไปทางราชานุกูลราชานุกูลก็ส่งยามาให้ค่ะส่งยาพื้นฐานมาก่อนค่ะแม่บอกว่ายาพื้นฐานเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะเพราะเขาติดโควิดมาแล้วเขาตรวจโควิดมาแล้ว ประมาณ5วันแล้วเขาก็กินอะไรนะฟ้าทลายโจรมาแล้ว5วัน ราชานุกูลก็เปลี่ยนใหม่ค่ะก็ส่งพาวิมาให้ค่ะทั้ง4ครอบครัวนะคะ ค่ะแม่ครูตัวเอง ทำมาประมาณ3เดือนทำอย่างเงี้ยเกือบทุกวันนะคะมีบางวันนะเกือบ10ราย ค่ะมาขอความช่วยเหลือค่ะ แม่เสือก็ส่งต่อให้ อย่างนี้กันให้หลานนะคะหลานที่ทำจิตอาสาอยู่ทำกับมูลนิธิอยู่ค่ะ กลางคืนเลยโทรมาร้องห่มร้องไห้แม่ก็ส่งไปแล้วก็เราไม่ใช่นักจิตเนาะเราก็ไม่รู้จะปลอบเขายังไงก็ส่งให้หลานไปหลานก็บอกว่า อย่างช้านะคะ2วันผมจะไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ไม่ถึง2วันบางทีวันเดียวก็ไปรับแล้วค่ะเคสต่างๆที่แม่เสือที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากแม่เสือนะคะส่วนใหญ่สติปัญญาของแม่เสือนี่จะมี2คนเองส่วนใหญ่เป็นออทิสติกค่ะ เป็นออทิสติกจะหลายคนเหมือนกันค่ะ เขาบอกแม่เสือช่วยหมดไม่ได้เฉพาะว่าเป็นคนพิการแม่เสือว่าคนปกติก็ช่วยต่างชาติภาษาช่วยหมด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผลจากการช่วยเป็นยังไงคะ
ค่ะคือการ์ดตัวเองตก การ์ดตัวเองตกที่อยู่ที่บ้านผลจากการช่วยนะคะแม่ครูค่ะ คนข้างบ้านติดโควิดกัน ติดกันทั้งบ้าน แล้วก็ มีลูกชายเขาอะ ผลตรวจยังไม่ออกว่า ยังไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เป็น6คน5คนเนี่ยติดหมดแล้วเขาก็รักษากันแบบ home isolation นะคะก็แล้วก็ อนามัยเขต พื้นที่มาตรวจ แม่เสือก็เล่าเหตุการณ์ให้อนามัยฟัง ว่าลูกชายเขายังไม่แน่ใจว่าเขาติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสูบบุหรี่ แม่เสือ มันดึกแล้วอ่ะ 3 ทุ่มอ่ะแม่เสือออกไป ขยี้ผ้าหน้าบ้าน เขาสูบบุหรี่อะค่ะ พอดีแม่บ้านแม่เสืออยู่ท้ายซอย ลมมันพัดมา แค่บุหรี่นะคะ แม่เสือว่า ฉันกาดฉันตก สังหรณ์ใจแล้วอ่ะฉันจะต้องติดโควิดครั้งนี้แหละ แต่ลูกชายเขายังไม่รู้นะคะว่าเขาติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออีกวันหนึ่ง ลูกชายเขา ไป ATK อ้าวแดงทั้ง2ขีด เอาละ ก็อนามัยบอกแม่เสือแม่น้องเสือนี่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเนี่ย ต้องไปกักตัวแล้วนะ14วันพอบอกตอนสัก11 โมง บ่ายโมงแม่เสือก็ ไปหาละไปหาโรงแรมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ไปกักตัวเองเพราะว่า แม่เสือต้องรับผิดชอบ ในชุมชนแล้วก็ในบ้านค่ะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย อันนี้ถ้าติดกัน1คนเนี่ยในบ้านจะติดกันหมด แต่ที่บ้านแม่เสือก็ติดแม่เสือคนเดียวเพราะแม่เสือหนีออกจากบ้านและหมู่บ้านไปรักษาตัวเองที่โรงแรมที่เขากักตัวกันนะคะ ค่ะแล้วก็ แม่เสือสวอป2ครั้งสวอปใหญ่2ครั้งและ ATK 2ครั้งนะคะกว่าจะขึ้น ATK 2ครั้งสวอปครั้งแรกไม่ขึ้น อีก ไม่รอถึง7วัน5วันอย่างที่เขาบอกนะคะก็เรื่อยๆก็กลัวเป็นตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงก็สวอปอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยรู้ว่าตัวเองติดเชื้อค่ะก็รักษา ก็ ไปก็พาเสือไปด้วยเพราะว่าไอ้เราก็ห่วงลูกพิเศษของเราเนาะว่าอยู่บ้านแล้วใครจะดูแลเนาะที่บ้านก็เป็นผู้ชายกันหมดไม่มีใครที่จะต้องมาดูแลว่าอาหารการกินการอยู่การนอนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เสือตัดสินใจไปเอาพ่อขับรถไปคนละคันกับพ่อนะคะไม่ใช่ปันแค่แม่เสือเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่คนเดียวเราก็ไม่อยากให้ลูกเราก็นั่งรถไปให้พ่อไปส่ง ค่ะ ก็รักษากัน ก็จนจบคอร์สที่หมอให้อยู่ค่ะอยู่14วันแต่แม่เสือไปอยู่19วัน19วัน ก่อนจะรู้อะค่ะกักตัวอยู่ที่อีกโซนหนึ่งอะที่ว่าก็ ผลจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งหมดอะ19วัน ไม่ได้14วันค่ะแม่ครูค่ะก็ มีไม่มีมากกว่านี้มีแค่นี้ค่ะแต่ไอ้ผู้ที่มาขอความช่วยเหลือนะมีเยอะมากแต่ทำ ส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไม่ทันน่ะแม่ก็ส่งให้ ให้มูลนิธิเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดต่อไปแล้วเขาก็ เวลาเขาไปอยู่โรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสตร์ หรือโรงพยาบาลสนามที่ไหนนะเขาก็โทรมาบอกว่าไปแล้วนะไปแล้วนะทุกครั้งขนาดรักษาตัวอยู่ที่โรงที่ hospital อะค่ะมีคนมาขอความช่วยเหลือทุกวันแม่ครู แล้วก็
ค่ะ
ว่าแม่เนี่ยก็ติดเชื้อนะก็ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วแม่ก็ให้หลานอะที่ทำมูลนิธิเขาประสานงานต่อค่ะ ก็อะไรอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ กำลังใจนะคะเรา มันมาแล้วเราก็แม่ไม่ได้โทษใครเพราะโทษตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นนะคะว่า เพราะเรากาดตกเอง ก็ ขอบคุณความห่วงใยทุกๆคนที่ให้แม่เสือนะคะตอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะได้ยินไหมคะแม่ครู หายไปแล้วฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยินครับแม่เสือได้ยินชัดเจนอยู่ครับ
ไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่นี้ค่ะ
ครับ
ก็ยังช่วยเหลือทุกต่อวันนี้ก็ยังช่วยเหลืออยู่ค่ะแต่น้อยลงมากเลยค่ะ คุณครูโสค่ะ
ครับ ครับผม
ขอขอบพระคุณทางราชกูลที่อนุเคราะห์ ให้ยามารักษาเด็กพิเศษของโรงเรียนราชวินิตนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณครูโส
ครับผม ครับก็ครับ
อันนี้ ตัวเอง ไม่เพราะว่าเราอย่า กลัวมากก็ไม่ดี กังวลมากก็ไม่ดี
ต้องไปเข้าคอร์สครูโสแล้วแม่
แต่ ค่ะ แม่จะไม่กังวลนะคะเพราะว่าถ้ากังวลมากเนี่ย มันไม่ดีกับสุขภาพตัวเองเราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ เราเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
รักษานะคะเราเป็นก็ต้องรีบรักษาค่ะผมไม่
ค่ะคือเน้นว่า
ลงปอด
ช่วยเหลือดูแลผู้อื่นเต็มที่แต่สิ่งที่พลาดของเราก็คือการ์ดเราตกถูกไหมคะ
ค่ะ ตอนกลางคืนจะไปนึกว่าจะสูบบุหรี่มาพ่นใส่เราเนาะ
ใช่ ใช่อันนั้นก็คือการ์ดเราตกแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่า
ค่ะ
แม่เป็นจิตอาสาแล้วก็ช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะค่ะก็ขอขอบคุณใช่ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของจิตอาสากาดตกพาลูกไปด้วยนะคะแต่ก็ปลอดภัยกลับมาค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเอง ข อบคุณไม่ ท่านค่ะที่รับฟัง